ดีชาวมังกรค่ะดวงความรักประจำวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะคะ คุณได้ไพ่ The Hierophant นะคะ ส่วนเขาได้ Eight of Swords นะคะ วันนี้พลังงานดีขึ้นนะคะ พลังงานความสัมพันธ์ คือเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการแบบมี unrequited love ก็คือความสัมพันธ์มีความรู้สึกที่ไม่เท่ากัน มีคนน้อยใจอะไรแบบนี้ แต่วันนี้เนี่ยสถานการณ์จะคลี่คลายนะคะ จะมีการตกลงปรงใจนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจน มีการตัดสินใจ มีการให้โอกาสนะคะ แล้วก็เอ่อมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีวุฒิภาวะมากขึ้นนะคะไพ่ Hierophant หรืออาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่ชัดเจนก็ได้ เมย์มองจากหน้าไพ่เมย์มองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวของคนที่ยังไม่มี commitment แล้วก็อาจจะพูดคุยกันอยากได้ commitment ค่ะจากอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็มาในวันนี้อีกฝ่ายหนึ่งตัดสินใจที่จะให้ commitment เท่าๆกันความสัมพันธ์จะเกิด balance นะคะ รวมถึงใครที่มีปัญหาความสัมพันธ์ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของ commitment คุณอาจจะแต่งงานกันแล้ว หรือว่าอยู่กันมานานแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ตกลงกันไม่ได้นะคะ แต่มาในวันนี้ก็จะตกลงกันได้เนาะแล้วก็มี ask for help from others ใครที่มีปัญหาหนักๆ ก็สามารถที่จะหาตัวช่วยเป็นคนกลางนะคะ มาช่วยเจรจานะคะ คุณสองคนอาจจะปรับความเข้าใจกันได้ง่ายขึ้นนะคะ